วันนี้เรามีตัวอย่างของหมู่บ้านที่ส่งเสริมไอโอดีนอย่างจริงจังค่ะ จนทำให้เมื่อก่อนนี้เขาเคยมีผู้ป่วยขาดสารไอโอดีน เดี๋ยวนี้ลดจำนวนลงไปไม่เหลือเลยจากโครงการที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
เราต้องกินเกลือเสริมไอโอดีนครับ
ป้องกันโรคคอพอก แล้วก็โรคเอ๋อแล้วก็เสริมสร้างการเจริญเติบโต
เสียงของชาวบ้านทำให้เรารู้ได้ว่าชาวบ้านตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีมีความเข้าใจเกี่ยวกับไอโอดีนเป็นอย่างดีที่เกิดจากความเข้มแข็งของคนในชุมชนช่วยกันขับเคลื่อนให้กลายเป็นชุมชนไอโอดีน
ชาวบ้านก็ให้ความรู้ชาวบ้านนะครับก่อนเบื้องต้นนะครับก็ดีครับเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ เพื่อพัฒนาการเด็กแรกเกิดด้วยอะไรด้วยนะครับเพื่อจะได้ชุมชนจะได้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้น
เราก็จะเห็นได้ว่าแม้แต่ร้านขายอาหารในหมู่บ้านเองก็ยังมีการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมไอโอดีนและร้านค้าในชุมชนยังเลือกสินค้าเครื่องปรุงที่เสริมไอโอดีนมาจำหน่ายด้วยถือว่าเป็นความใส่ใจในสุขภาพร่วมกันของคนในชุมชนเอง นอกจากนี้ก็ยังมีการออกสำรวจเกลือเสริมไอโอดีนของอสม.ครอบคลุมทั้ง8หมู่บ้านแต่ละครัวเรือนใน1ปีนะคะก็จะมีการเก็บตัวอย่างตรวจ1ครั้งเพื่อให้ชาวบ้านตระหนักถึงการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมไอโอดีนนั่นเองค่ะ
สอนให้ชาวบ้านนี่รู้จักซื้อเกลือเลือกเกลือที่มีไอโอดีน ชาวบ้านเลือกเกลือที่อยู่ในแพ็กเกจที่สมบูรณ์ไม่ชื้น คือห่อผนึกปิดดีแล้วพอได้มาเอามาใช้ในครัวเรือนก็ต้องหากระปุกใส่ที่ปิดสนิทเพื่อป้องกันอย่าให้ชื้นแล้วจะต้องเก็บไว้อยู่ในที่ร้อนเกลือจะได้ไม่เสื่อมไอโอดีนจะไม่เสื่อมสภาพ
ที่สำคัญสถานพยาบาลในชุมชนอย่างโรงพยาบาลแก่งกระจานยังส่งเสริมให้หญิงตั้งครรภ์ได้รับประทานยาเม็ดเสริมไอโอดีนอย่างครบถ้วนเมื่อมาฝากครรภ์ก็จะได้รับยาจนถึงหลังคลอด6เดือนค่ะซึ่งก็จะมีการติดตามสอบถามทุกครั้งที่มาตรวจครรภ์เพื่อให้เด็กที่เกิดมามีสุขภาพดีมีพัฒนาการทางด้านร่างกายและสมองที่สมบูรณ์
ปกติมาตรฐานของโรงพยาบาลเลยเนี่ยพอคนไข้เข้ามาฝากครรภ์ซึ่งตอนนี้ฝากฟรีทั่วประเทศนะครับ ก็จะได้รับยาเม็ดเสริมไอโอดีนนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นยาที่เป็นทั้งวิตามินรวมนะมีธาตุเหล็กมีโฟเลตแล้วก็ตัว ไอโอดีนด้วยนะครับ ซึ่งก็จะสามารถที่จะป้องกันการขาดสารอาหารแล้วก็ตัวไอโอดีนในหญิงตั้งครรภ์ได้
ทำให้พบได้ว่าจากข้อมูลย้อนหลัง3ปีที่เคยพบหญิงตั้งครรภ์มีภาวะขาดไอโอดีนมากถึง50%ก็มีจำนวนลดลงและเด็กแรกเกิดที่มีความบกพร่องทางสติปัญญามีภาวะขาดไอโอดีนก็มีจำนวนลดลงเช่นกันค่ะ
ก็ให้คำแนะนำเรื่องกินยาเสริมไอโอดีนค่ะ เลือกที่จะกินเพราะว่าจะได้ประโยชน์กับลูกกับเด็กในท้องค่ะ จะได้ไม่สติปัญญาไม่บกพร่องค่ะ แล้วก็ไม่ปัญญาอ่อนอะไรพวกนี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของชุมชนไอโอดีนที่มีการส่งเสริมให้ความรู้อย่างจริงจังทำให้ชาวบ้านที่นี่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้าใจถึงการได้รับสารไอโอดีนในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายค่ะ สิทธิพรโพธิถ่ายภาพ ยานิกาพิพัฒน์ทิติกร ข่าว3 Family รายงาน